ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกท่านครับ
อ่า final แล้วเนาะยาวนานเหมือนกันซีรีส์เป็นไงบ้างคะ
ฮะ
ให้เฮียละก่อนละกัน
<laughs> ก็รู้สึก ยิ่งใหญ่อลังการมากฮะสมคำแบบล่ำลือนะครับผมงาน final ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มีโชว์สุดพิเศษด้วยเดี๋ยว
อืม
มาดูกันว่าเราจะโชว์อะไรนะครับผมแล้วก็เราได้ยกแบบ exhibition หรือว่า costume ของเรามาให้ถ่ายรูปกันหน้างานด้วย แล้วก็มีของต่างๆของทางซีรีส์แบบเยอะมากที่น่ารักแบบน่าเก็บสะสมมาก แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากตอนนี้
ใช
ที่จะได้ดู EP
่
14 กลับมาแบบดูกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับผม
ใช่วันนี้คนมาดูเยอะมากเลยครับหลายพันเลยแล้วก็มาดูพร้อมกัน <laughs> มาดูพร้อมกันเป็น ครั้งสุดท้ายของซีรีส์ข้ามฟ้าก็วันนี้ก็จะได้ ส่งตัวละคร กลับไป นะครับ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ส่งมานานส่งล่าสุดก็คือ เมื่อไหร่อ่ะ
โหนานนาน
นิ่งเฮียแล้วมั้งครับ <laughs> นานมากแล้วไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ แบบมี feel ส่งตัวละครมานานแล้ววันนี้น่าจะเป็นอีกวันที่เป็นความทรงจำดีๆของชีวิต ครับ
เอามาค่ะ
ครับผม เกี่ยวกับตอนสุดท้ายใช่ไหมก็รู้สึกใจหายพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเราก็ถ่ายกันมาเป็นปีเลยเนาะกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมแล้วก็
ใช่
เชื่อว่าทุกคนน่าจะผูกพันกับตัวละคร มากอยู่นะครับผม แล้วก็วันนี้ก็ต้องส่งตัวละครกลับซีรีส์แล้วอันนั้นจะเป็นครั้งแรกที่โอมส่งตัวละครกลับซีรีส์เพราะว่ายังไม่ค่อยได้มีแบบ
ไม่เคยมี feel นี้เลยค่ะ
ยังไม่เคยมี
อืม
ประสบการณ์การส่งตัวละครกลับเท่าไหร่นะครับผมก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
อืม
ก็ลองดู
ก็ลองดูนะครับผมก็
เข้าใจว่า
อันนี้ก็ส่งไปไม่กี่ครั้งเหมือนกัน
ส่งไปครั้งหนึ่ง
ก็ตื่นเต้นปนใจหายนะครับผมพร้อมไปกับทุกคนเลยครับ ย่า
จิมมี่รอดชีวิตไปจนถึง EP นี้นะคะ
อ๋อ
ที่ไม่โดนหนามทุเรียนไม่โดนอะไรมาเลยใช่ไหม
ดีครับดีครับก็เดินตลาดก็ใส่แว่นดำกับปิดแมสอยู่
อ่าอ่า
ในชีวิตจริงเหรอในชีวิตจริง มีแบบว่าเมื่อกี้ hi bye มาแล้วก็มีแฟนคลับคนหนึ่งเดินมาแล้วก็อย่างนี้ใส่เราทีนึงแล้วก็
เขาแกล้งอะว่า
โอเคเข้าใจแล้ว
เขา
เขา
ซึ
แก
แกล้ง
่งจะมีแบบว่าเขาแกล้งเขาแกล้งเขาแกล้ง
เขาเรียกว่าตีบทแตกไง
ตีบอลแตกเหรอ
ถูก
ชีวิตเศร้าเหลือเกิน
ขอบคุณมากเลยที่ไม่ชอบรามินเพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าผมแสดงได้ดีครับขอบคุณครับ
อ่
อ่า
ครับผมมือครับผมมื
า
มันเคี้ยวอ่ะ
อ
แล้วเป็นยังไงบ้างเพราะวันนี้คือเราจะทิ้งบทนี้แล้วนะ
ครับ อ๋อ ก็โหจริงๆรามินนี่เป็นหนึ่งในตัวละคร ที่ผมรู้สึกว่าผมรักเขามากเลยอะผมรู้สึกว่าผมกับเขาได้เรียนรู้แบ่งปัน อะไรในชีวิตเยอะแล้วก็ตัวละครเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะใช้ สภาวะจิตใจและอารมณ์ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
เราภูมิใจในตัวเองอะที่พาเขามาถึงฝั่งฝันได้อะพาเขามาถึงประสบความสำเร็จแล้วก็ จริงๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมอาจจะ
ยังไม่ส่งตัวละครยัง
ฮะอ๋อจะบอกว่าเดี๋ยวจะส่งตัวละคร
จะไปแล้วอ่ะจะไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะส่งตัวละครตอนขึ้นเวทีของงานวันนี้แหละ จะพาเขามาดูบรรยากาศหนึ่งทีแล้วเดี๋ยววันนี้คงเป็นวันสุดท้ายที่แบบเราจะได้คุยกันกับรามิน ครับประมาณนี้
อ่ะฝั่งเจเจค่ะ
ครับผมจริงๆก็รู้สึกอยากเก็บความทรงจำให้ได้มากที่สุดบนเวทีบนตอนที่จะได้ดู Final EP พร้อมๆกับทุกคนครับก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้โหเผื่อแป๊บเดียวมันก็ถึง EP 14 แล้วอ่ะมันจบไปมากเลยเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความทรงจำกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะทั้งที่แบบว่าตาม ตอนไปถ่ายเองหรือว่าตอนงานต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อยากจะเก็บความทรงจำให้ได้มากที่สุดครับ ใช่
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่ทุ่มทุนแล้วก็ใช้ระยะเวลา นานพอสมควรเหมือนกับได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ได้ออกกองด้วยกันได้กินข้าวด้วยกันได้พูดคุยด้วยกันได้เล่นด้วยกัน ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์จากที่แบบเราเป็น นักแสดงค่ายเดียวกัน แล้วก็มาทำงานด้วยกัน ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเพิ่มขึ้นมันมากขึ้นมันสนิทขึ้นครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นสนิทกับผมเปล่าแต่ผมสนิท
ดูหน้า
คนอื่นไม่รู้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้เล่นกับทั้ง 5คนนี้ใช่ครับก็รู้สึกว่าเป็นแบบเป็นความทรงจำที่ดีใช่ก็รู้สึกว่าใจหายเหมือนกันก็
เพิ่งร้องไห้
ไม่ร้องไม่ร้องเอาจริงๆเมื่อกี้นั่งพี่ๆเขา
นั่งบิว
ไม่พี่ๆเขาพี่ๆแฟนคลับเขาแบบเดินมาไฮบาร์หรือแบบมาถ่ายรูปก็รู้สึกว่าแบบแอบรู้สึกแบบ เขาเรียกรู้สึกแบบจะร้องเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่แบบ
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
ฮะก็เดี๋ยวต้องไปดูใน <laughs> ว่าจะ
ไปดูในโชว์นะครับ
ใช่ใช่ก็
คนละร้อง
อยากดู ว่าใครจะเป็นนักร้องนำ
คนละร้องคนละร้อง
อย่าเปิดแล้วกันเดี๋ยวกลัวตามใช่ก็รู้สึกว่า ดีใจครับผมที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ด้วยครับผมใช่ก็ผูกพัน
มีอะไรจะบอกตัวละครที่เราเล่นไหมคะจะเริ่มจากใครดี โอมแล้วกัน
โอมอีกแล้วเหรอ
โอมอีกแล้วเหรอ
ก็ได้
อยากบอกอะไร
อ๋อได้นะครับสำหรับตัวเพทายหรือว่าเพทีนะครับผมที่นูนิว
ชอบมาก
ก็จะเก๋ๆนิดนึงนะครับผมก็ เอาขอไม่ซีเรียสมากเลยกันจะขอบอกว่าเป็นตัวละครที่ชุดสวยทุกชุดเลยนี่ชอบมากขอบคุณทีมสไตลิสต์มาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ก็เป็นตัวละครที่มีความคล้ายโอมอยู่ก็คือแบบจะเก็บกดนิดนึง
เฮ้ยเป็นคนเก็บกดเหรอ
เอาจริงเหรอเพิ่งรู้
เล่นดูไม่ออกเหรอ
ก็เลยใส่สีชุดชายมาเลยวันนี้
วันนี้มาปลดแอกตัวเองเหรอ
นะครับผมมา express ตัวเองนิดนึงนะครับ
โอเคครับ
เออ
วันนี้ได้ขอสดใสหน่อย
ผมก็ วันนี้ก็สดใสหน่อยนะครับผมก็หม่นมาทั้งซีรีส์แล้วไม่เคยมีความสุขเลย โหดไปปะเนี่ย
แรงมาก
รอดูวันนี้รอดู
โอ้ไม่หันไปบอกข้างๆ
โอ้ย
ใครทำให้คุณไม่มีความสุขไหนบอกมา
เออ
อย่าให้ต้องพูด
พ่อนะพ่อไม่เกี่ยวกับเรา
อ๋อ
พ่อเรา
ด้วยเหอะ
เอาด้วยเหรอ
เกี่ยวหน่อย
เกี่ยวหน่อยนะ
เกี่ยวหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันในซีรีส์ละกันก็วันนี้จะมาสดใสนะครับผมก็รังนะเพทายก็เดี๋ยวจะคิดถึงบ่อยๆนะครับ
เออ
ยา อะไรประมาณนี้นะครับผม
อ่ะจิมมี่อะค่ะ
ครับโหรามินโหจริงๆอยากพูดซีเรียสมากเลยแต่ว่าอยากพูดซีเรียสเลยเนาะ
ได้หมดซีเรียสได้
ซีเรียสได้แต่สั้น
เพราะว่าอย่าร้องไห้พอ
เดี๋ยวเราดูบนเวทีนะ
เอออย่าร้องไห้แล้วกัน
อย่าร้องไห้พอ
อ๋อ
ใครเปิดนะ
สรุปร้องตรงนี้เลย
สรุปตรงนี้เลยนะครับเป็นต่ำเดี่ยวเลยไหมถ้างั้น ครับถ้าตัวรามินก็พูดสั้นๆรวมๆก็ประมาณว่าขอบคุณที่เข้ามาสอนอะไรจิมมี่หลายๆอย่างแล้วกันเนาะ เราได้อ่านบทแล้วมันทำให้เราสะท้อนถึง เราได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นด้วยแหละ ถึงทั้งเรื่องแบบการ set goal ของชีวิตเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีแรง drive motivation เขาสูงมากอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบอยู่ๆเราก็กลายเป็นคนแบบนั้นขึ้นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำให้ สุดท้ายเราก็มาเรียนรู้ในชีวิตแล้วก็เรียนรู้นิสัยจากตัวละครที่ตัวเองเล่นเองด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็กลายเป็นว่าก็วันนี้แหละเป็นวันที่ต้องส่งเขาแล้วแล้วก็พูดได้แค่ว่าขอบคุณที่สอนอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ที่ได้เคยอยู่คุยเป็นเพื่อนกันในยามที่ไม่มีใคร ในช่วงที่เตรียมข้ามฟ้ามาเนี่ยครับประมาณนี้
แต่ตัวละครนี้ค่อนข้างโหดนะ
อืม
ค่อนข้างโหดค่อนข้างโหด
กับการที่เราจะต้องไปเล่น
ใช่ครับตอนนี้คือตอนนี้เรื่องสองเรื่องต่อกันเลยครับของดูมันดิซอมไวเวอร์
เป็นเขาอะ เออ
กับตัวข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วเราถ่ายต่อกันอย่างเงี้ยครับ
เออ
ตัวละครมีความโหดเหี้ยมเหมือนกันเลยครับในด้านการแสดงเนาะ โอ้ ใช่ใช่ใช่
เอา
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เดี๋ยวได้กันจะได้
ก็ถือว่าสนุกดีครับสนุกดีเป็นอะไรที่ท้าทายอะไรใหม่ๆท้าทายในชีวิตดีครับครับพี่ตีต่อเลยครับ
ๆอ่ะส่งให้เลยบอกเรียกชื่อด้วย
เราเล่นเราเล่น
ก็ พูดสั้นๆละกันก็รู้สึกว่าชารันเป็นตัวละครที่สอนอะไรซีพฤกษ์หลายอย่างครับผมว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงหรือว่าวินัยความอดทนหรือการฝึกฝนทำการบ้านต่างๆนานาเพราะ
อืม
เราก็แบบว่าห่างหายกับซีรีส์แบบฟอร์มยักษ์หรือการที่เราถ่ายทุก week ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรอย่างซึ่งเอาชีวิตส่วนตัวไปเยอะเหมือนกัน
ครับครับครับ
นะครับผมก็รู้สึกสนุกดี
เราต่างรู้สึกครับ
อันนี้ระบายระบาย
สนุกดีแล้วเอาละนี่ระบาย
อันนี้บอกชลันหรือบอกใคร
ระบายหรือเปล่า
ไม่มันเป็น เรื่องปกติอยู่แล้วเวลาทำงานก็อยากจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดในฉบับของเรามากที่สุดครับผมมันก็ต้องใช้เวลาชีวิตของเราอยู่แล้วเราก็ต้อง balance ชีวิตให้ดีครับผมก็สนุกมากๆครับผม
นิวครับ
อ่ะตาหนู
ครับ ก็ อยากบอกอะไรคณินก็ขอบคุณคณินมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วจริงๆอยู่ มานานมากแล้วด้วย3ปีเพราะว่าเราก็ตั้งแต่ pilot ตัวแรกๆเลยนานมากแล้วเป็นซีรีส์ที่ทุกคนรอมา3ปีเนาะแต่ตอนนั้นก็จะเป็นคณินเวอร์ชันเด็กๆหน่อยแต่ตอนนี้จะเป็นคณินเวอร์ชันที่โตแล้วแล้วก็แซบแล้วด้วยใช่คณินได้ให้อะไรได้ทำให้ทุกคนเห็น มุมที่อาจจะไม่เคยเห็นนุนิวเป็นแบบนั้นแต่อยากบอกว่ามันเป็นคณินนะครับมัน <laughs> บางอย่างอาจจะ
เดี๋ยวนะแปลว่าคณินสอนให้นุนิวแซบเหรอลูก
ก็ใช่ครับ ก็มี
คือไม่ใช่เป็นตัวหนูเลย
ไม่ใช่เลยครับตัวจริงไม่ได้เป็นคนแซ่บแบบนั้น
เออ เออ
อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าคณินคือ
ปลดแอกหนูอ่ะ
<laughs> เฮียเขาปลดแอกอ่ะ
ทำให้หนูเป็นคนโซะมากขึ้น
<laughs> ทำให้นุนิวโตขึ้นเยอะเลย
เออ
ได้ทำให้ skill หลายๆอย่างของนุนิวพัฒนาขึ้นเยอะแล้วก็สอนอะไร ผมเยอะมากๆเหมือนกันก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาก็จะไม่มีวันลืมเลยครับเป็น character ที่ ยากแล้วก็ถ้าห่างหายกันไปนานต้องคิดถึงแน่ๆ
ทีนิดหนึ่งที อ่ะ
ครับผมก็ตัวละครเจมส์ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่น้อยแต่มากนะครับหมายถึงว่า ในการปรากฏตัวของแต่ละครั้งในข้ามฟ้ามันก็จะมี Impact เนาะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือน เป็นตัวแทนของประชาชนคนหนึ่งแหละครับที่แบบว่าอยากเรียกร้องอะไรที่เรียกร้องสิทธิ์ให้ประชาชนด้วยกันอยากให้คนข้างบนหรือว่าคนที่มีอำนาจจัดการมองเห็นถึงเรื่องปัญหาของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ทำให้เราตระหนักอะไรหลายๆอย่างนะครับนึกถึงแบบตัวเองสมัยเรียนมหาลัยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ รู้สึกว่าขอบคุณเจแล้วกันครับที่ทำให้เราแบบได้กลับมาคิดอะไรได้หลายๆอย่างมากขึ้นครับใช่
ครับก็ถ้าเน็ตอยากบอกอะไรคาวินก็คงจะเป็นว่า คือถ้าคาวินเปรียบเสมือนเพื่อนผมก็คงจะเป็นเพื่อนที่ต่างกันสุดขั้วมากมากๆเพราะว่าจาก การแต่งกายแล้วก็ <coughs> อึดอัดมากๆหายใจไม่ออกทุกซีนเลยครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมไม่เป็นคนที่แบบแต่งตัวมิดชิดอะไรขนาดนี้เลยแล้วก็พูดมากด้วยตัวผมเองใช่
<laughs> พูดมากด้วย
แต่คาวินแล้วพอเราสวมบทคาวินแล้วแบบมันต้อง improvise อ่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆคือจนรู้สึกว่าแบบมันก็ปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขาเป็นแบบนี้
ปล่อยเขาเป็นอยู่เงียบๆไปเถอะ
ปล่อยเขาเป็นแบบนี้เถอะใช่ใช่แต่ก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณคาวินเหมือนกันที่ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆครับผมเพราะว่า
ปล่อยเป็น introvert ไปเลย
ผมไม่เคยได้รับบท character ที่นิ่งขนาดนี้มาก่อนใช่ก็เลยรู้สึกว่าทำการบ้านหนักเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างจะท้าทายผมเหมือนกันก็จะเก็บเป็นความทรงจำดีๆแล้วกันครับผมใช่กับคาวิน
ขอบคุณตัวละครไปแล้วอยากให้ขอบคุณแฟนๆหน่อยที่เขาแบบ
อยู่มาจนถึงสี่
ร่วมเดินทางกับเรา
อืม
ตัวแทนตัวแทน
อันนี้หนูเหรอก็
ท่านชายท่านชาย
<laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆชาวไทยหรือว่า inter fan ด้วยนะครับ ที่ร่วมเดินทางกับพวกเราทั้ง 6 คนแล้วก็มีน้องคริสกับ ปลายฟ้าด้วยครับ แล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆรวมพี่บอลชอนชาครีอย่างนี้ ก็ขอบคุณที่ชื่นชอบในตัวพวกเราทุกคน แล้วก็ซีรีส์ของเราทุกคนนะครับ แต่หลายคนก็อยู่รอมาตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วแล้ว บางคนก็แบบอาจจะเพิ่งมาดูก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่คอย support หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะคอยปั่นเทรนให้ทุกอาทิตย์ แล้วก็คอยแบบไปส่งกำลังใจให้ในทุกๆคิวที่เรามีการถ่ายทำ ก็หวังว่าหลังจากนี้ถ้าซีรีส์จบไปแล้ว ทุกคนก็ จะยังไม่หายไปจากเราเนาะยังอยากให้ อยู่กับพวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ดูย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าหลายๆ ผมเห็นนะว่าหลายๆ คนอาจจะแบบมี feel อยากจะรอให้มันจบแล้วค่อยดู ซึ่งตอนเนี้ยทำได้แล้ว นะหลังจากวันนี้ไปดูได้แล้วครับ ไม่ต้องรอแล้วนะ <laughs> มันมาครบหมดแล้วนะครับไปดูได้เลยขอบคุณมากๆเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
Welcome to Star Society.